แม่หมาจรตัวนี้ถูกรถชนอาการสาหัส แต่กลัวลูกจะหิว เลยลากตัวเองกลับไปหาลูกเพื่อให้ลูกได้ดื่มนม แม่หมาชื่อใจใจนั้นเป็นหมาจร ได้คลอดลูกไว้ตรงกอหญ้าในป่าที่เต็มไปด้วยยุงกับกองขยะ วันนั้นหลังคลอดลูกได้ไม่นาน แม่หมาใจใจได้ออกไปหาข้าวกิน เพื่อให้ตัวเองอิ่มจะได้มีแรงเลี้ยงลูกๆ แต่ระหว่างทางแม่หมาใจใจเกิดถูกรถชน อาการสาหัสขยับไปไหนไม่ได้ แต่แม่หมาใจใจรู้ดีว่าลูกยังรอแม่กลับมาอย่างหิวโหย และถ้าปล่อยให้ตัวเองจากโลกไปอยู่ตรงนั้น ลูกๆที่มีแค่แม่คอยดูแลก็จะจากโลกนี้ไป แม่ใจใจเลยฝืนตัวเองลุกขึ้นลากตัวเองกลับไปหาลูกๆ แล้วนอนให้ลูกดื่มนมจนอิ่มแบบหมดเรี่ยวแรง จะพาตัวเองไปหาข้าวกินก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะเจ็บหนัก แต่โชคดีที่มีพี่ๆจาก The Voice เสียงจากเราได้รู้ข่าว เลยรีบมาช่วยได้ทันได้พาแม่ใจใจกับลูกๆหาหมอ หมอตรวจดูก็เจอว่าแม่ใจใจมีรกค้างในมดลูก ต้องรีบเข้ารับการผ่าตัดและรักษาแผลที่ถูกรถชน ส่วนลูกๆแข็งแรงดีแต่ต้องห่างแม่สักพักใหญ่ พี่เลี้ยงคุณแม่จำเป็นเลยต้องรับหน้าที่ดูแลแทน แม่ใจใจหลังผ่าตัดเสร็จในตอนแรกนั้นกลัวผู้ชายทุกคนที่เข้าใกล้ แต่หลายวันผ่านไปก็เห็นว่าทุกคนมาเพื่อช่วย เลยกลายเป็นแม่หมาร่าเริงขี้อ้อน แต่ละวันแม่หมาใจใจจะกินเยอะเพื่อให้ตัวเองรีบแข็งแรงจะได้ไปเจอหน้าลูกๆ และวันนั้นก็มาถึงวันที่ได้กลับมาเจอพร้อมหน้ากันอีกครั้ง ถึงแม้แม่ใจใจจะเจ็บขามากแค่ไหนก็ยังเดินกระเพกไปหาลูกๆ ดูว่าลูกยังปลอดภัยดีกันทุกตัว ลูกๆเห็นแม่ก็ดีใจรีบวิ่งหาด้วยความคิดถึงทันที ทำให้ทุกตัวได้อยู่พร้อมหน้าในที่ปลอดภัย ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายในป่าอีก ปัจจุบันแม่หมาใจใจกับลูกๆกำลังหาบ้าน และคนที่จะรักน้องตลอดไป หากสนใจอยากรับเลี้ยงน้องหมาจร หรืออยากสมทบทุนช่วยเหลือน้องหมาจร สามารถติดต่อได้ที่ The Voice เสียงจากเราทุกช่องทาง